สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย มื้อนี้มาดามหน่อยพาพี่น้องมาเที่ยวใจกลางเมืองสวีเดนตอนใต้ที่มาดามหน่อยอาศัยอยู่ ที่นี่สวีเดนตอนใต้ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันพุธที่ 30 วันที่ 30 September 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 เดือนหยังหนอ มาซื้อปลาค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อย <coughs> มาซื้อปลาตรงนี้ ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็น ตรงนู้นแหลมๆ ตรงนู้นคือใจกลางเมืองค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมาดามหน่อยเอาให้ดู นู่นคือใจกลางเมือง มาดามหน่อยอยู่ใจกลางเมืองอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ จะมาซื้อปลา ปลาสดๆ จากทะเลตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกมาดามหน่อยอยู่เมืองลิชชินทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนเนี่ย มันเป็นเมืองเล็กๆ ที่ยื่นออกมา ยื่นออกไปในทะเลน้ำลึกค่ะพี่น้องคะ ที่มีเรือใหญ่ๆ ที่เรือใหญ่ๆ คนหลายพันคนนั่นน่ะ มาเกยแถว มาอยู่แถวนี้มาท่องเที่ยวค่ะพี่น้อง นี่คือเมืองที่มาดามหน่อยอยู่ค่ะ อันนี้เอามาให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาให้เบิ่งอากาศเย็นค่ะพี่น้อง ตอนนี้น่าจะประมาณ 10 องศา อันนี้คือท่าเรือ อันนี้คือเรือที่เขาไปตกปลามาค่ะพี่น้องค่ะ เรือ เดี๋ยวเขาก็เอามาเกย แล้วก็เขาเอามาขาย มารับซื้อ มาซื้อโดยตรงค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าถูก แต่วันนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาอะไรบ้าง เอามาให้ดู นี่คือเหมือนสวีเดนตอนใต้ค่ะพี่น้องค่ะ อากาศเย็น ตอนนี้ 4 โมงเย็น 4 โมงเย็น ตะเว็นตกดินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้ดูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง Vänta på knappa bara.
Om 15 minuter.
15 minuter. 15 นาทีเขาถึงจะเปิด เราก็รอค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ทะเลลึกเลยค่ะพี่น้อง ลึก ทะเลลึกที่มีเรือใหญ่ 4-5 พันคนมาจอดแถวนี้ มาจอดตรงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือเป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นเมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน เป็นเมืองท่องเที่ยว โอ้ย อันนี้เอามาให้ดู อันนี้ก็คือฝั่งนู้นเป็นฝั่งนี้ เป็นฝั่งนี้ เป็นฝั่งนี้ Vad för vem รอบ อ้าว โอ้ Varför? โอ้ เอามาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะ ทะเล ทะเล เมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนที่มาดามหน่อย <coughs> เอามาให้ดูค่ะ เอามาให้ดูค่ะพี่น้อง อันนี้ What här? Det är bara ta fisk eller? Fiska fisk eller
Nej, det här är trål. Kallas för trål.
what heter
De tar fisk med det, ja.
อันนี้ก็เอาไปลงเรืออะไรที่ลอยลอย
Kallas trål.
ลอยเขาเรียกว่า
Trål.
How long what then deep อะไร
Oh,
Samma
kanske
försöker to use här.
50 meters djup.
เอามาให้เบิ่งกับพี่น้องอันนี้ก็เอาลงแม่นแม่นบ่ฮะมันใช่หรือเปล่าก็เอาลงกับเรือวัดระดับว่าเอาเรือลงหม้องใดน้ำลงหม้องใดละมั้งค่ะพี่น้องค่ะคือกัน <laughs> ให้ดูค่ะน้ำลึกค่ะพี่น้องค่ะ น้ำใสไหลเย็นเย็นคักค่ะพี่น้องอากาศเย็นเย็น อากาศเย็นสุดๆค่ะ ตอนนี้ได้เข้ามาในเมืองนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านมาดามหน่อยอยู่ห่างจากเมืองประมาณ 4-5 กิโลอยู่บายพาสแต่วันนี้เขาเปิดอาทิตย์ละวันค่ะพี่น้องค่ะเขาเปิดอาทิตย์ละวันเขาเปิดขายปลาที่เขาไปตกปลาไปจับปลามาแล้วก็เขาก็ขายนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเปิดหรือยัง อันนี้ก็เป็นแนวตกปลาบ่ค่ะพี่น้อง ที่ปลามันเข้าไอ้บ่แม่นปลากุ้งกั้งน่ะนะค่ะพี่น้อง
Nej, inte kung. Inte,
กุ้ง กุ้ง
nej, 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 nej.
Vad heter <laughs> vet du กุ้ง Vad du กุ้ง
Nej, nej, nej. Kräfta.
เออ นี่แหละค่ะพี่น้อง
Det heter kräftor.
พ่อใหญ่แล้วว่าบ่แม่นกุ้ง มันเป็น
Nej, inte kung.
Inte กุ้ง
Nej.
นี่มันเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่มันเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เข้ามาข้างใน เนี่ยมันก็เป็นเหมือนตาข่ายล่อเหมือนไส้บ้านเฮาละมั้งค่ะพี่น้องค่ะเหมือนไส้ล่อกุ้งใหญ่ล่อบ่แม่นกุ้งพ่อใหญ่แล้วว่ากั้งล่อกุ้งล่อกั้งนั่นนะค่ะพี่น้อง เนี่ยบ่รู้คือกันล่ะมาดามน้อยก็อธิบายบ่ถูกแต่มันเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องที่เขาไปตกปลามาแล้วก็ล่อมันเข้าข้างในนี่แหละค่ะ เข้าข้างในแล้วมันก็เข้ามาตรงนี้ประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็จะเข้ามาแบบนี้ปลามันก็จะเข้ามาตรงนี้ ก็จะเข้ามาตรงนี้ นี่ค่ะประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ มาให้เบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มุม นี้
Ska se om de.